ผลของการพิจารณาเห็นธรรมโดยความเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมใดๆ โดยความเป็นอนัตตา จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เธอไม่ประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จักก้าวลงสู่สมตนิยาม ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่ก้าวลงสู่สมตนิยามแล้ว จักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามีผล อรหัตผล หรืออรหันต์ ข้อนั้นย่อมไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมทั้งปวง โดยความเป็นอนัตตา จักเป็นผู้ประกอบด้วยขันติที่สมควร ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เธอประกอบด้วยขันติที่สมควรแล้ว จักก้าวลงสู่สมตนิยาม ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อก้าวลงสู่สมตนิยามแล้ว จักกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามีผล อนาคามีผล หรืออรหันต์ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ พุทธวจนะในหนังสือเล่มสังโยชน์